ครับสวัสดีครับผมอาจารย์จรเสริมสยามนะครับชื่อจริงชื่อบุญเสริมสังกพันธ์นะครับผู้บริหารโรงเรียนสอนตัดผมและเสริมสวยเสริมสยามจังหวัดกระบี่นะครับ ตัวผมเนี่ยผมใช้มิตซูบิชิ มิราจนะครับซึ่งเป็นรถรุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่ามีความน่ารักมีความโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับที่สำคัญที่สุดคือประหยัดน้ำมันที่สุดครับเกาะถนนมากเลย ถนนที่โล่งๆเนี่ยประมาณ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่มีสะบัดเลยนะครับก็ถือว่าโอเคมากครับผมมาถึงในเรื่องของฝ่ายขายนะครับก็โดยเฉพาะพี่ศักดิ์นะครับพี่ศักดิ์ก็ได้เป็นลูกค้าอาจารย์ด้วยมาบริการตัดผมกันแล้วก็เห็นโปรไฟล์ในการช่วยเหลือสังคมของจันจรนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานกันทำโครงการมิตซูชูเกียรติสัญจรไปทุกอำเภอเลยของจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็มีความสนิทสนมร่วมกันครับก็ถ้าเราจะเลือกใช้รถสักคันหนึ่งนะครับเป็นคู่ใจเป็นคู่ชีวิตนะครับก็อยากจะแนะนำรถมิตซูบิชินะครับโดยเฉพาะที่บริษัทกระบี่นั่นคือมิตซูชูเกียรติเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบริการสุดยอดมากนะครับใครอยากจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับก็แนะนำให้เป็นมิตซูบิชินะครับทุกรุ่นเลยนะฮะตอนนี้ทราบข่าวมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับก็ติดต่อดูนะครับที่มิตซูชูเกียรติกระบี่ครับผมครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากเรื่องของธุรกิจนะครับก็คือ สนใจวิชาชีพนะครับเชิญที่โรงเรียนสอนตัดผมและเสริมสวยเสริมสยามนะครับตอนนี้เราได้พัฒนาหลักสูตรขึ้นไปมากมายนะครับบริการก็จะเปิดตั้งแต่ เวลา 8 นาฬิกานะครับจนถึง 2 ทุ่ม นะครับก็ติดต่อได้นะครับใครอยากจะมี มาเปลี่ยนทรงผมหรือมาเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองให้ดูดีขึ้นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจของโรงเรียนเสริมสวยเสริมสยามโรงเรียนสอนตัดผมและเสริมสวยเสริมสยามจังหวัดกระบี่นะครับ ใครจะมาก็ตรงนี้เลยนะครับที่ถนนคนเดินนะครับถนนมหาราชซอย 8 ติดกับห้างโวกเมืองกระบี่นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นะครับขอบคุณครับ